เทคนิคลดอาหารแสลงของคนเป็นโรคเกาต์ คุณผู้ชมครับหมอใหม่มีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่ เมื่อสักประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอใหม่มีผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับตอนนั้นคุณหมอใหม่ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคอัมพาตนะครับ มีพระรูปหนึ่งนะครับอายุประมาณสักห้าสิบกว่าๆนะครับท่านก็ ถูกลูกศิษย์วัดนำเข้ามาโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามีอาการอ่อนแรงแขนและขาข้างขวาครับอ่อนแรงคือยกไม่ขึ้นเลยครับแล้วก็ลูกศิษย์คุณหมอใหม่ก็ไปดูครับแล้วก็ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองปรากฏว่าไม่พบอะไรเลยครับตอนแรกเราก็นึกว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองแตกหรือเปล่าหรือว่ามีเส้นเลือดสมองตีบหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีเลยครับทุกอย่างโล่งหมดไม่พบอะไรเลยแต่ตรวจร่างกายอันหนึ่งพบว่ามีไข้ขึ้นครับแล้วก็ตรวจพบว่าที่บริเวณแขนเนี่ยตามข้อศอกแล้วก็ข้อมือนะครับมีอาการบวมแล้วก็มีอาการแดงครับและที่เท้านะครับตรงข้อเท้าเนี่ยก็มีอาการบวมแดงเช่นเดียวกันนะครับเนาะ สืบทราบไปสืบทราบมาครับพบว่าเจ้าพระคุณคนนั้นเนี่ยท่านก็เป็นโรคเกาต์อยู่ครับแล้วก็หนึ่งวันนะครับก่อนที่ท่านจะมีอาการอ่อนแรงและลูกศิษย์วัดพามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็มีญาติโยมครับนำอาหารนำภัตตาหารมาถวายและในนั้นเนี่ยก็มีอาหารอย่างหนึ่งคือหน่อไม้ครับ ท่านก็ฉันหน่อไม้เข้าไปและก็พบว่ามีอาการอ่อนแรงและก็ปวดตามข้อขึ้นมาครับแล้วก็อ่อนแรงแขนขาข้างขวาลูกศิษย์วัดก็เข้าใจผิดว่านี่เป็นอาการอัมพาตหรือเปล่าก็เลยนำมาตรวจที่โรงพยาบาลครับดังนั้น พระรูปนี้นะครับก็เป็นโรคเกาต์ครับไม่ใช่โรคอัมพาตเป็นโรคเกาต์มีอาการปวดข้อนะครับแล้วก็ทำให้ยกไม่ขึ้นครับแล้วก็อาการคล้ายมีอาการอ่อนแรงนะครับ และวันนี้นะครับหมอใหม่ก็จะเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังว่าเราจะมีวิธีลดอาหารแสลงโรคเกาต์ได้อย่างไรนะครับโรคเกาต์ครับเป็นโรคปวดข้อโรคหนึ่งที่เกิดจากการมีกรดยูริกในเลือดสูงครับซึ่งกรดยูริกในเลือดที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นหลังจากที่อาการเกาต์กำเริบไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ดังนั้นในช่วงแรกที่คุณผู้ชมมีอาการโรคเกาต์กำเริบนั้นเนี่ยและไปโรงพยาบาลคุณหมอก็อาจจะไม่ได้เจาะเลือดดูกรดยูริกทันทีครับเพราะเจาะในช่วงแรกแล้วกรดยูริกก็ยังไม่ทันสูงขึ้นครับต้องเวลาผ่านไปสักสองสัปดาห์ก่อนและกลับมาเจาะใหม่ตอนนั้นเนี่ยก็จะพบว่ามีกรดยูริกในเลือดสูงขึ้นนะครับและพระรูปนี้ครับหลังจากที่ admit ได้ไม่นานนะครับก็เจาะกรดยูริกในเลือดปรากฏว่ากรดยูริกในเลือดก็ปกติดีครับ แต่พอผ่านไปสองสัปดาห์นัดท่านมาใหม่ครับเจาะกรดยูริกในเลือดก็สูงขึ้นมากเลยครับดังนั้นเนี่ยหลังจากที่รักษาโรคเกาต์ไปแล้วนะครับ ท่านเจ้าคุณก็อาการดีขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาเดินได้ตามปกติและไม่มีอาการอ่อนแรงแขนขาแล้วครับหลังจากนั้นนะครับหมอใหม่และลูกศิษย์ก็ได้แนะนำวิธีการเลือกภัตตาหารให้แก่ลูกศิษย์และกับพระรูปนี้ด้วยนะครับด้วยการเลือกอาหารที่มีกรดยูริกสูงนะครับในปริมาณที่สูงนะครับอันดับแรกนะครับ อาหารที่มีกรดยูริกสูงนะครับปริมาณมากที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนเป็นโรคเกาต์นะครับได้แก่นะครับสัตว์ที่มีปีกครับเช่นไก่เช่นเป็ดนะครับ หรือว่าเป็นหน่อไม้ครับหรือว่ายอดผักครับยอดผักเช่นผักฟักแม้วนะครับผักตำลึงนะครับผักกระถินนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีกรดยูริกในปริมาณที่สูงนะครับรวมถึงนะครับปลานะครับปลาบางประเภทที่เป็นปลาหนังปลาหนังเช่นปลาช่อนปลาดุกปลาสวายนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นปลาเกล็ดนะครับสามารถรับประทานได้ครับปลาเกล็ดก็เช่นปลานิลปลาสลิดนะครับหรือว่าปลาแซลมอนอย่างเงี้ยทานได้นะครับเครื่องในสัตว์ก็เช่นเดียวกันล้วนมีกรดยูริกค่อนข้างสูงนะครับและอาหารทะเลบางชนิดนะครับเช่นกุ้งเช่นหอยก็มีกรดยูริกในปริมาณที่สูงเช่นกันเพราะเวลาเรากินหอยกินกุ้งเนี่ยเรากินทั้งตัวถูกไหมครับและในกุ้งในหอยนั้นก็มีเครื่องในของมันอยู่ด้วยซึ่งในเครื่องในสัตว์เนี่ยก็จะมีกรดยูริกสูงเช่นกันดังนั้นอาหารจำพวกนี้นะครับก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับอันดับต่อไปนะครับเป็นอาหารที่มีกรดยูริกอยู่ปานกลางครับอาหารจำพวกนี้นะครับเช่น ผลไม้บางอย่างครับเช่นอะโวคาโดครับ อะโวคาโดที่ทุกคนชอบกินนั้นน่ะมีกรดยูริกอยู่ปานกลางดังนั้นถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกาต์กำเริบได้แต่ไม่เยอะครับ แล้วก็พวกเนื้อแดงทั้งหลายนะครับเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับพวกนี้เนี่ยก็มีกรดยูริกในปริมาณที่ปานกลางไม่เยอะมากไปและไม่น้อยไปนะครับดังนั้นถ้ากินนะครับเนื้อแดงทั้งหลายก็ต้องระวังว่าอาจจะมีเกาต์กำเริบได้ครับ และสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยกรดยูริกไม่เยอะแต่กินเมื่อไหร่แล้วเกาต์กำเริบทุกคนเลยครับก็คือเหล้าและเบียร์ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดล้วนทำให้โรคเกาต์กำเริบได้ครับ ดังนั้นนะครับหมอใหม่และลูกศิษย์ก็เลยได้แนะนำนะครับ ลูกศิษย์ของพระรูปนั้นว่าถ้าสมมุติว่า จะพยายามนะครับ ช่วยดูแลภัตตาหารของพระคุณเจ้านะครับเรื่องของที่หลีกเลี่ยงโรคเกาต์ได้เนี่ยก็จะเป็นการดีที่สุดครับเพราะพระท่านก็ไม่สามารถที่จะเลือกฉันภัตตาหารใดๆได้นะครับก็ต้องฉันที่ญาติโยมนำมาถวายเท่านั้นนะครับก็ขอฝากไปถึงญาติโยมทุกท่านด้วยนะครับ
ใครที่ชอบคลิปของหมอใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันครับ